สนับสนุนโดย ปตท กระทรวงสาธารณสุข สามสิบ บาทยุคใหม่เพิ่มคุณภาพ และ ดับเบิลยู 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 ดอท bangkokvoice ดอท คอม
ค่ะ กลับมาพบกับถอดสลักข่าวในช่วงที่สองนะคะ ในช่วงนี้เราได้เรียนเชิญทนายคารมพลพรกลางนะคะ เพื่อจะมาพูดคุยกับเราเกี่ยวกับความคืบหน้านะคะ ในการหาทางออกจากวิกฤตไทยผ่านการนิรโทษกรรมให้กับนักโทษการเมืองนะคะ ซึ่งทนายคารมนั้นท่านก็เป็นผู้ที่ได้ว่าความนะคะ ดูแลคดีการเมืองจำนวนมากนะคะ ทนายคารมคะอยู่กับเราในสายแล้วใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านอาจารย์สุดาลังกุพันธ์ผู้อำนวยการครับผมผมทนายคารมครับอาจารย์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ได้ทราบว่าทางท่านทนายได้ไปร่วมหลายวงเสวนาเกี่ยวกับการนิรโทษกรรมนะคะ
<laughs> ครับ ครับก็ก็ขอบคุณอันอันแรกขอขอบคุณอาจารย์นะฮะที่ได้เชิญมาให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่อง ที่มันเป็นปัญหาสำคัญมากนะฮะ
ค่ะ
สำคัญจริงๆเพราะเหตุว่าขณะนี้บ้านเมืองมันก็ดูเหมือนว่ามันไปได้แล้ว มีรัฐบาลมาจากการเลือกตั้งแล้วนะฮะก็จะมีการเลือกตั้งผู้ว่าแล้วก็การบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลก็ไปได้ดี แต่จริงๆแล้วมันมีปัญหาอาจารย์ก็ทราบอยู่นะฮะเพราะอาจารย์ก็เป็นผู้หนึ่งที่มีความคิดความเห็นในเรื่องที่
ค่ะ
ในทางประชาธิปไตยที่ถูกต้องอยู่ ผมในฐานะที่เป็นเป็นเป็นทนายนปชซึ่งซึ่งอย่างที่ท่านท่านเรียนกับผู้ชมไปนะฮะ
ค่ะ
คือผมค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะพูดจริงๆแล้วเนี่ยมีความรู้สึกไม่สบายใจมากที่เห็นนะฮะพี่น้องนะฮะประชาชนที่ถูกดำเนินคดี เป็นคดีที่เกี่ยวกับการสลายการชุมนุม
อืม
นะฮะในช่วงโดยเฉพาะในช่วงของปีห้าสาม สิบเมษายนห้าสามหรือสิบเก้าพฤษภาห้าสามนะครับ ซึ่งซึ่งทำให้เราเราได้เห็นว่ามีคนถูกคุมขังอยู่จำนวนมากในเรือนจำ
ค่ะ
และยังไม่ได้รับการประกันตัว
อืม
ซึ่งเรื่องนี้คือถ้าจะยกตัวอย่างยกตัวอย่างกันไม่หวาดไม่ไหวแต่ว่าจะยกบางคนเท่านั้นที่พอยังยังเห็นชัดอยู่ว่า ยังไม่ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวเลย
ค่ะ
เช่น คุณ สมยศพฤกษาเกษมสุข
ค่ะ
เกษมสุขอันนี้ประกันตัวทั้งหมดสิบกว่าครั้งสิบเอ็ดครั้งสิบสองครั้ง
อืมค่ะ
อาจารย์สุรชัยแซ่ด่านหรือสุรชัยด่านวนานุสรณ์นี่อายุเจ็ดสิบปีนะฮะอาจารย์สุดาครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่ได้รับการประกันตัวยื่นไปสักประมาณห้าครั้ง
อืม
ซึ่งพอทางอาจารย์สุรชัยเห็นว่าสงสัยจะไม่ไม่ได้ประกันตัวแน่
ค่ะ
มันก็เป็นเรื่องที่ ทำให้เขานี่ท้อถอยแล้วก็สุดท้ายด้วยอายุด้วยด้วยหลายๆอย่างเขาก็ต้องไปยอมรับสารภาพในข้อหาที่ถูกกล่าวหา
ค่ะ
ทั้งที่ความจริงก็ยังไม่ได้มีอะไรยืนยันว่าอาจารย์สุรชัยยอมรับผิดหรือผิดไม่ใช่ยอมรับผิดนะฮะเว้นแต่เป็นความสมัครใจที่จะรับสารภาพเท่านั้นเองอาจารย์ครับ
อืม ค่ะค่ะ
อันนี้คือคดีเอาละคดีสองที่สองสองของท่านในที่ผมพูดไปนี่เป็นคดีที่หลายคนอาจจะมองว่า ก็ก็ไม่อยากจะให้พูดถึงแต่จริงๆแล้วก็เป็นคดีอาญาทั่วไปฮะอาจารย์สุดาครับ
ค่ะ
แต่คดีที่ อยากจะบอกท่านผู้ชมกับอาจารย์สุดาว่ามันเป็นคดีที่เป็นชาวบ้านธรรมดาเนี่ย
อืม
ถูกกล่าวหาว่าอยู่ในการชุมนุมแล้วผิดข้อหาอาจจะเป็นยุยงปลุกปั่นอาจจะเป็นเรื่องเผาศาลากลางอาจจะเป็นเรื่องอื่นที่เกี่ยวกับการสลายการชุมนุมนั้นขณะนี้อยู่ที่เรือนจำเขาเรียกเรือนจำพิเศษโรงเรียนพลตำรวจบางเขนเนี่ยนะหลักสี่นี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ยี่สิบคนนะอาจารย์ก็ทราบดี
ค่ะ
คนพวกนี้อาจจะมาจากจังหวัดมหาสารคามบ้างอาจจากจังหวัดอุดรหรืออุบลหรือจากมุกดาหารบ้างนะครับ ที่บางทีศาลชั้นต้นตัดสินแล้วศาลอุทธรณ์ อยู่ระหว่างอุทธรณ์ก็ยังไม่รับการประกันตัวเลยคนพวกนี้คือชาวบ้าน
ค่ะ
ชาวบ้านก็หมายว่าหมายว่าเขามาร่วมชุมนุมจากการที่มีแกนนำร่วมชักชวน
อืม
สิ่งเหล่านี้แหละครับที่มันเป็นปัญหาอยู่ว่าเอ๊ะเราจะหาทางออก ได้ยังไง ในเมื่ออาจารย์ครับในเมื่อว่ากลุ่มหนึ่งเนี่ยยังไม่ถูกนำคดีขึ้นสู่ศาลเลย
อืม
เช่นคดียึดสนามบินสุวรรณภูมิสนามบินดอนเมือง
ค่ะ
เขาเลื่อนไปนะฮะคือนั้นนั่นคือกลุ่มพันธมิตรหรือบางกลุ่มที่ถูกยื่นฟ้องต่อศาลแล้ว ศาลก็ให้ได้รับการประกันตัว
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้ฮะเป็นสิ่งที่ผมยินดีมากเลยแล้วก็ต้องขอบคุณที่ให้ผมได้มาสื่อสื่อสารแล้วก็มาพูดคุยเพราะหลายคนอาจจะลืมไปแล้วนะครับ ว่ามีนักโทษซึ่งเป็นชาวบ้านเนี่ยถูกจำขังถูกควบคุมอยู่ที่เรือนจำพิเศษหลักสี่
ค่ะ
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ผิดทั้งหลักการทางมนุษยธรรมผิดทางทางกฎหมายด้วย
อืม
อาจารย์สุดาเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยรู้ดีว่าสิทธิมนุษยชนมันในเรื่องกล่าวหาว่ากระทำผิดอาญาเนี่ยต้องให้เขาได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวก่อน
ค่ะ
ถูกไหมครับรัฐธรรมนูญเขียนไว้
ค่ะ
ในทางสากลเขาต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์ที่ถูกกล่าวหา
อืม
สันนิษฐานอยู่ตลอดเวลาจนกว่าศาล สุดท้ายจะตัดสินถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่ปัญหามีว่าทำไมทำไม อันดับแรกคือทำไมศาลจึงจึงจึงมองในกลุ่มบางกลุ่มอีกอย่างหนึ่งและก็มองกับอีกกลุ่มบางกลุ่มเป็นอีกอย่างหนึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับกระบวนการยุติธรรมโดยเฉพาะศาลเนี่ย
อืม
จะเสียหายเองถ้าไม่มีคำอธิบายที่ชัดเจน
อืม
เราเราหมายถึงว่าผมหรืออาจารย์จะละเลยไม่ได้ที่จะพูดถึงนะครับ การพูดถึงนี่ไม่ใช่เรื่องที่เราทำให้บรรยากาศอะไรเสียนะอาจารย์นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาหาทางออกตอนสุดท้ายที่อาจารย์จริงๆวันนี้ถ้าไม่ติดธุระผมจะไปพูดคุยที่ในรายการด้วย
ค่ะ
วันหลังผมขออนุญาตไปด้วยนะฮะ
โอกาสหน้าค่ะ ค่ะ
อืมแต่นะ
ขอความรู้นิดนึงนะคะเอ่อ
ครับ ครับ
คุณคารมคะ
ครับ
ก็เราเห็นติดตามใน ในสื่อต่างๆเนี่ยนะคะ มักจะพูดถึงการยื่นประกันตัวว่าได้ใช้หลักทรัพย์นะคะ จำนวน หนึ่งล้าน สองล้านบาทนะคะ ในการยื่นประกันตัวนะคะ
ครับ
ทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเกิดความสับสนว่า
ครับ
ในการที่ถูกดำเนินคดีต่างๆเนี่ย
ครับ
ทางในกฎหมายเนี่ยได้กำหนดไว้ไหมคะว่าจะต้องมีการมาใช้หลักทรัพย์ในการค้ำประกัน
ครับ
จำเป็นไหมคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีหลักทรัพย์เลยเนี่ยมันพี่น้องประชาชนทั่วไปด้วยนะคะ
ครับ
เอ่อสามารถที่จะประกันตนเองได้ไหมคะ
คืออย่างนี้ฮะ อ่า เป็นคำถามที่ดีมากเป็นคำถามที่หลายคนซึ่งเขาไม่ได้อยู่ในแวดวงกฎหมายหรือเขาไม่ได้เคยมาเอ่อมีปัญหาที่จะต้องมาเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้เขาไม่ทราบนะอาจารย์ฮะ
ค่ะ
จริงๆในทางคดีอาญาคนที่ถูกกล่าวหากับว่ากระทำความผิด ถ้าโทษอัตราโทษมันต่ำหรืออัตราโทษบางอ่าอย่างนี้อาจจะเช่นจำคุกไม่เกินสามปียกตัวอย่างคดีหมิ่นประมาท
ค่ะ
จำคุกไม่เกินสามปีอ่าถ้าเป็นหมิ่นประมาทธรรมดานะฮะมีโทษปรับด้วยหรือจำ
อืม
ข้อหาอย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นความผิดอันยอมความได้แต่มีโทษจำคุกอยู่นะฮะอย่างนี้เวลาถูกกล่าวหาเนี่ยเขาปล่อยตัวชั่วคราวคือให้ประกันตัวภาษาชาวบ้านเนี่ย
อืม ค่ะ
ให้ประกันตัวโดยไม่ต้องมีหลักประกันนะฮะอาจารย์ฮะ
อืม ค่ะ ๆ
แต่ว่าในระหว่างการสลายการชุมนุมเนี่ยแม้แต่คดีพรกฉุกฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินซึ่งจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกินสี่หมื่นบาทอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าผมจำไม่ผิดอัตราโทษอยู่ประมาณนี้
ค่ะ
เนี่ยยังต้องใช้หลักประกันหลักทรัพย์ประกันตัวเลยจริงๆแล้วในทางกฎหมายเนี่ยถ้าศาลเห็นว่าผู้ต้องหารายนี้หรือจำเลยนี้ให้สาบานตนต่อศาลแล้วว่าจะมาศาลตามกำหนดนัดศาลสามารถให้ปล่อยตัวไปเลยก็ได้โดยไม่ต้องมีหลักประกันอันนี้เป็นเรื่องที่ทำได้อยู่ในหลายกรณีและหลายบางข้อหา
อืม ค่ะ อืม
อันนี้เป็นพิษของศาลครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีเกิดคำถามกันว่าเอ๊ะทำไมต้องใช้หลักประกันเพราะการใช้หลักประกันเนี่ย มันเป็นจำเป็นให้คนที่ถูกกล่าวหาหรือญาติเขานี่ต้องไปหาหลักประกันนะอาจารย์ทราบไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เขาต้องไปหาเงินถูกไหมฮะเพราะหลักประกันนี่อาจจะเป็นเงินสดก็ได้เป็นธนบัตรรัฐบาลก็ได้อาจารย์เป็นที่ดินก็ได้
อืม ค่ะ ค่ะ
หรือถ้าไม่มีเลยเขาต้องไปเอาเงินสดไปเช่ากรมธรรม์ประกันอิสรภาพครับอาจารย์ฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็สรุปว่าก็ต้องมีหลักประกันมาถึงจะได้ออกจากเรือนจำจะได้รับประกันประกันตัวไปเพื่อเป็นการประกันว่าวันวันหลังเนี่ยถ้าคุณไม่มาศาลตามกำหนดนัดหรือไม่มาตามนัดของอัยการของตำรวจจะริบหลักประกันจะยึดหลักประกันไปบังคับคดีถ้าเป็นกรณีที่ต้องเป็นที่ดินหรือเป็นอย่างอื่นก็ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ประเด็นก็คือว่าอาจารย์ถามผมว่ามีไหมที่
ค่ะ
ไม่ต้องประกันตัว
อืม
มีครับมีทั้งหลายคดีฮะแต่คราวนี้ดุลพินิจของศาลในขณะนั้นเป็นเรื่องสำคัญอาจจะมองอันนี้ดุลพินิจของศาลก็จะมอง ข้อหาที่ถูกกล่าวหาว่าสูงไหมแต่เช่นข้อหาอัตราโทษจำคุกสูงมากสิบปีขึ้นไปหรือว่าโทษข้อหาเช่นจำคุกเอ่อเนื่องจากถูกกล่าวหาว่าฆ่าคนอื่นนะฮะข้อหาที่แรงวางเพลิงเผาทรัพย์อันนี้เรียกหลักประกันอันนี้ก็มีเหตุผลอยู่ถูกไหมฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นบางข้อหาเช่นข้อหาฝ่าฝืนพรบความมั่นคงช่วงนั้นนะฮะ
ค่ะ
หรือบกฉุกเฉินนี่ช่วงนั้นเขาก็เรียกหลักประกันหมดนะฮะ
อืม
แต่โอเคละสถานการณ์ช่วงนั้นอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องความวุ่นวายเพราะฉะนั้นต้องกันไว้ก่อนถ้าไม่มีหลักประกันแล้วเดี๋ยวจะปัญหาว่าจะจะหนีไปเลยถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่ว่าหลักการจริงๆแล้วเนี่ยการให้ปล่อยตัวชั่วคราวนี่มันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐาน
อืม
เราไม่ได้มองว่าอาจารย์ครับเราไม่ได้มองว่าคุณเรียกหลักประกันแล้วเราจะไม่พยายามขวนขวายนะฮะผมเนี่ย ทำประกันมาเยอะมากอาจารย์ก็ทราบว่ามันเยอะจริงๆบางบางช่วงนี่จำไม่ไหวหรอกครับ แต่ว่าแม้บางทีจะเอาหลักประกันมาแล้วเนี่ย ก็ยังไม่รับประกันตัวอันนี้เป็นคำถาม
อืม ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นข้อสังเกต
อืม ค่ะ
ที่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  ขบวนการยุติธรรมโดยเฉพาะศาลนี่ต้องตอบว่าทำไมให้กลุ่มหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งทำไมไม่ให้
อืม
การประกันตัวมันมีหลักไม่มากหรอกครับนอกจากดูว่าอัตราโทษสูงไหมจะหนีไหม เชื่อถือหลักประกันไหมนะฮะ
ค่ะ
การให้ประกันตัวไปนี่จะไปข่มขู่พยานไปกระทำความผิดอื่นหรือเปล่านี่เป็นหลักกฎหมายประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยกลุ่มที่มากระทำผิดในช่วงนี้ในช่วงที่ถูกกล่าวหาว่ามาร่วมชุมนุมโดยผิดกฎหมายอะไรแล้วแต่ซึ่งผิดหรือไม่ผิดนี่เป็นเรื่องที่ว่ากันในในในยังต้องต้องต้องต่อสู้กันอยู่
อืมค่ะ
แต่ศาลก็ไม่ให้ประกันตัวเพราะฉะนั้นอันนี้ที่เราต้องหาทางออก
ค่ะ
นะฮะในในเบื้องต้นจะคุยอาจารย์ตรงนี้ก่อนครับอาจารย์จะจะเสริมอะไรตรงนี้ก่อนไหมฮะหรือไงฮะ
ค่ะ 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 ค่ะเดี๋ยวเราต้องพักสักครู่นะคะ เดี๋ยวจะมาพูดคุยกันต่อนะคะ
ครับ
เพราะว่าวันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่ถือว่าเป็นวันที่ได้มีการปล่อยตัวชั่วคราวนะคะ
ทางออกทางออก ครับ
แกนนำนปชนะคะ
ครับ
หลังจากที่ถูกจับกุมคุมขังมานานในวันที่หลังจาก
ครับ
สิบเก้า พฤษภานะคะ แล้วก็มาปล่อยตัวในช่วงเดือนกุมภาของปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ครับ
ถือว่าเป็นการไม่ได้รับสิทธิการประกันตัวอย่างยาวนานนะคะ แต่ในที่สุดแล้วจนถึงบัดนี้ก็ยังมีคดีทางการเมือง นักโทษทางการเมือง ไม่ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวอยู่นะคะจำนวนมากในเรือนจำไม่น่าเชื่อนะคะ
ครับ ครับ
สองปีที่จองจำ
ครับ เร็วมาก
นายสุรชัยด่านวัฒนานุสรณ์นะคะ แล้วก็ สอง ปีครึ่งกว่าแล้วนะคะสำหรับการจองจำพี่น้องประชาชนคนเสื้อแดงค่ะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวครับ
เดี๋ยวเราพักสักครู่ค่ะ ท่านทนายเดี๋ยวมาคุยกันต่อค่ะ
ครับ ไง ยังไงผมอ่ายังไงผมโทรเข้ามานะฮะผมจะรอสายครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
สนับสนุนโดย ปตท กระทรวงสาธารณสุข สามสิบ บาทยุคใหม่เพิ่มคุณภาพ และ ดับเบิลยู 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 ดอท bangkokvoice ดอท คอม.